สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่ง นะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องการเปรียบเทียบความยาวนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูพาเพื่อนนักอ่านมาด้วยคนหนึ่งนะคะ เพื่อนคนนี้ชอบอ่านหนังสือมากๆเลยล่ะค่ะ เพื่อนของเราชื่อว่าต้นกล้าค่ะ ต้นกล้าชอบอ่านหนังสือ และเขาก็อ่านหนังสือทุกประเภทเลยนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีเด็กๆควรเอาเยี่ยงอย่างนะคะ ต้นกล้าเนี่ยสูงหนึ่งร้อยสามสิบสองเซนติเมตรค่ะ ส่วนตู้หนังสือของเขาสูงหนึ่งเมตรกับยี่สิบเซนติเมตรค่ะ เอ๊ะ ระหว่างต้นกล้ากับตู้หนังสือเนี่ย เด็กๆทราบไหมคะว่าอะไรสูงกว่ากัน เด็กๆพอทราบไหมคะว่าเราจะต้องทำยังไง ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องนำมาเปรียบเทียบกันค่ะ แต่ว่าของสองสิ่งที่หน่วยไม่เหมือนกัน เราจะนำมาเปรียบเทียบกันได้หรอคะ คำตอบก็คือ ได้ค่ะ เราสามารถนำสิ่งของที่มีหน่วยแตกต่างกันนำมาเปรียบเทียบกันได้ แต่เรามีวิธีค่ะ ถ้าของสองอย่างนั้นอยู่ใกล้ๆกัน ถึงแม้ว่าหน่วยจะไม่เหมือนกัน เราก็จะสามารถเปรียบเทียบความสูงของสิ่งของสองสิ่งนั้นได้นะคะ เพราะว่าเราสามารถมองด้วยสายตาได้ พอมองปุ๊บเราก็จะรู้ว่าอ๋อสิ่งนี้สูงกว่า สิ่งนี้เตี้ยกว่า แต่ว่าถ้าของสองอย่างนั้นไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน ก่อนที่จะนำมาเปรียบเทียบกัน เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกันก่อน ถึงจะนำมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ แสดงว่าเด็กๆพอจะทราบแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไร สิ่งที่เราจะเรียนรู้วันนี้ก็คือ เราจะมาเปรียบเทียบระหว่างความสูงและความยาวของสิ่งของสองสิ่ง ที่ถึงแม้จะมีหน่วยไม่เหมือนกัน แต่เราจะเปลี่ยนให้มีหน่วยเหมือนกัน แล้วค่อยนำมาเปรียบเทียบกันนะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเมตรกับเซนติเมตรกันค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบความสูงระหว่างเด็กชายต้นกล้ากับตู้หนังสือของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะมีวิธีการเปรียบเทียบสิ่งของสองอย่างที่มีหน่วยไม่เหมือนกันได้อย่างไรบ้างนะคะ มีหลายวิธีค่ะ อ่า เอาล่ะ ในที่นี้ก็คือต้นกล้ามีความสูง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนติเมตรนะคะ ส่วนตู้หนังสือของเขาเนี่ยสูง หนึ่ง เมตรกับ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ มาดูว่าอะไรสูงกว่ากัน เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกันก่อน ถึงจะนำมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ การเปลี่ยนหน่วยทำได้สองอย่างค่ะ อย่างที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่งนะคะ เราจะเปลี่ยนหน่วยให้เป็นเซนติเมตรให้เหมือนกันซะก่อน แล้วค่อยนำมาเปรียบเทียบกัน เริ่มจากดูที่ตู้หนังสือสูง หนึ่ง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร หรือมันก็คือ หนึ่งร้อย บวกกับ ยี่สิบ เซนติเมตร ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร จริงไหมคะ ดังนั้นตู้เนี่ยก็จะมีความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร แต่ว่าต้นกล้าเนี่ยเขาสูงตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนติเมตร เห็นไหมคะ ต้นกล้าสูง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนติเมตร ตู้หนังสือสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร เห็นว่าหน่วยเนี้ยเหมือนกันแล้ว แล้วก็เห็นตัวเลขแล้วนะคะ ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง สูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือเราก็จะบอกว่าต้นกล้าเนี่ยสูงกว่าตู้หนังสือของเขานั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีที่สองบ้างนะคะ เราก็จะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกันเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าวิธีการก็จะเปลี่ยนไปนะคะ แตกต่างกันออกไปค่ะ เราจะเปลี่ยนหน่วยให้เป็นเมตรและเซนติเมตรค่ะ ต้นกล้าสูง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนติเมตร หรือก็คือต้นกล้าสูง หนึ่งร้อย เซนติเมตร บวกกับ สามสิบสอง เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร สามสิบสอง เซนติเมตร นั่นเองนะคะ ดังนั้นต้นกล้าก็มีความสูง หนึ่ง เมตร สามสิบสอง เซนติเมตร เราไปดูตู้นิดนึงนะคะ ตู้เนี่ยสูง หนึ่ง เมตร กับ ยี่สิบ เซนติเมตร นักเรียนจะเห็นว่าในหน่วยที่เป็นเมตรเนี่ยคือ หนึ่ง เมตรเหมือนกัน ดังนั้นเราก็จะต้องไปดูที่หน่วยเซนติเมตรค่ะ ไปดูที่หน่วยเซนติเมตร จะเห็นว่า สามสิบสอง มากกว่า ยี่สิบ ดังนั้น หนึ่งเมตรสามสิบสองเซนติเมตร สูงกว่า หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร เราก็จะสรุปได้ว่าต้นกล้าสูงกว่าตู้หนังสือของเขานั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาเปรียบเทียบความยาวกันบ้างนะคะนักเรียน เมื่อกี้เปรียบเทียบความสูงไปแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องของความยาวค่ะ นักเรียนดูเชือกสองเส้นที่ครูนำมาให้ดูนี้นะคะ ความยาวตามนี้เลยค่ะ เชือกไนลอนจะยาว สามเมตรกับ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ส่วนเชือกฟาง ยาว สี่ร้อยสิบ เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเชือกสองอย่างเนี้ยเส้นไหนมีความยาวมากกว่ากันนะคะ อย่างแรกเราจะต้องเปลี่ยนหน่วยกันก่อนค่ะ เราจะต้องทำให้หน่วยเหมือนกัน แล้วถึงจะนำมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ การเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกันทำได้สองแบบคล้ายๆเดิมเมื่อกี้เลยค่ะ เรามาดูแบบที่หนึ่งกันก่อน แบบที่หนึ่งเปลี่ยนหน่วยให้เป็นเซนติเมตรเหมือนกันค่ะ มาดูนะคะ เชือกที่เป็นเชือกไนลอน มีความยาว สามเมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร หรือ หนึ่งร้อย เซนติเมตร บวก หนึ่งร้อย เซนติเมตร บวก หนึ่งร้อย เซนติเมตร บวกอีก เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร นั่นก็คือมีความยาวทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนั่นเอง ดังนั้นเชือกไนลอนมีความยาว สามร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรค่ะ ส่วนเชือกฟาง มีความยาว สี่ร้อยสิบ เซนติเมตร เด็กๆจะเห็นตัวเลขสองตัวเลขแล้วนะคะ ระหว่าง สามร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร กับ สี่ร้อยสิบ เซนติเมตร ตัวเลขไหนมากกว่ากัน นักเรียนจะเห็นว่า สี่ร้อยสิบ มากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า จริงไหมคะ แสดงว่าเชือกฟางยาวกว่าเชือกไนลอนค่ะ ต่อไปเรามาดูแบบที่สองกันนะคะ เมื่อกี้แบบที่หนึ่งเปลี่ยนให้เป็นเซนติเมตรเหมือนกัน ต่อไปแบบที่สองเราจะเปลี่ยนให้เป็นเมตรกับเซนติเมตรให้เหมือนกันค่ะ เชือกฟางมีความยาว สี่ร้อยสิบ เซนติเมตร หรือ เราจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย เซนติเมตร บวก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  สิบ เซนติเมตร ซึ่งก็คือ สี่ เมตร กับ สิบ เซนติเมตร นั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นเชือกฟางมีความยาว สี่ เมตร สิบ เซนติเมตร เชือกไนลอนมีความยาว สาม เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร นักเรียนเห็นตัวเลขแล้วใช่ไหมคะ ขนาดดูแค่หน่วยที่เป็นเมตร ก็ยังไม่เท่ากันเลย แบบนี้เปรียบเทียบกันง่ายเลยใช่ไหมคะ สี่ เมตร มากกว่า สาม เมตร แน่ๆค่ะ ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าเชือกฟางยาวกว่าเชือกไนลอนค่ะ หลังจากที่เราเรียนเนื้อหากันไปแล้ว ตอนนี้เด็กๆเข้าใจกันหมดแล้วนะคะ เราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกันดูค่ะ เดี๋ยวครูจะมีโจทย์ขึ้นมาให้ แล้วก็ครูก็จะให้เวลาเด็กๆคิดสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวครูก็จะเฉลยให้เหมือนเดิมนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ เด็กๆช่วยกันตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ สิ่งใดสั้นกว่ากันค่ะ ระหว่างข้อแรก กระดาษชำระ A มีความยาว ห้า เมตร กับ ห้า เซนติเมตร กระดาษชำระ B มีความยาว ห้าร้อยห้าสิบ เซนติเมตร จะเห็นว่ากระดาษสองแผ่นนี้ระหว่างกระดาษ A กับกระดาษ B เนี่ย หน่วยไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ เราก็จะต้อง นำมาเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกันก่อน แล้วค่อยนำมาเปรียบเทียบกัน วิธีคิดนะคะ กระดาษ A ยาว ห้า เมตร กับ ห้า เซนติเมตร หรือ เราก็จะคิดว่าเป็น หนึ่งร้อย เซนติเมตร บวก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  หนึ่งร้อย เซนติเมตร แล้วก็บวกอีก ห้า เซนติเมตร รวมแล้วก็จะได้เป็น ห้าร้อย กับ ห้า เซนติเมตร ส่วนกระดาษ B นะคะ ยาว ห้าร้อยห้าสิบ เซนติเมตร นักเรียนจะเห็นตัวเลขแล้วใช่ไหมคะ ระหว่าง ห้าร้อยห้า กับ ห้าร้อยห้าสิบ จะเห็นตัวเลขแล้วว่าตัวเลขไหนยาวกว่ากัน หรือตัวเลขไหนสั้นกว่ากัน ดังนั้น กระดาษ A สั้นกว่ากระดาษ B ค่ะ เป็นยังไงคะ ข้อหนึ่งผ่านไป ง่ายๆใช่ไหมคะ เด็กๆทำได้กันทุกคนแน่ๆ เดี๋ยวเรามาทดสอบข้อที่สองกันต่อเลยค่ะ ข้อที่สอง จะให้เด็กๆเปรียบเทียบความยาวของเชือกสองเส้นค่ะ ระหว่างเชือกสีขาวกับเชือกสีเทาค่ะ เชือกสีขาวยาว สองร้อยสามสิบ เซนติเมตร ส่วนเชือกสีเทายาว สอง เมตร เห็นไหมคะ หน่วยต่างกันละ อย่างแรกเลย ก่อนที่เราจะนำมาเปรียบเทียบกัน เราก็จะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เขาก่อนค่ะ วิธีคิดนะคะ เริ่มเลยก็คือ เชือกสีขาวยาว สองร้อยสามสิบ เซนติเมตร ซึ่งก็คือ สองร้อยสามสิบ มาจาก หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อย บวกกับอีก อีก สามสิบ ใช่ไหมคะ สองร้อยสามสิบ เซนติเมตร เท่ากับ สอง เมตร กับอีก สามสิบ เซนติเมตร นั่นเอง ส่วนเชือกสีเทายาว สอง เมตร เท่านั้นเอง สอง เมตร มีความยาวน้อยกว่า สอง เมตร สามสิบ เซนติเมตร แน่นอนค่ะ ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า เชือกสีเทาสั้นกว่าเชือกสีขาวค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองทำแบบฝึกหัดกันดูเลยนะคะ สิ่งที่กำหนดก็คือ สิ่งใดสูงกว่าค่ะ ไปดูตัวอย่างแรกนะคะ บันไดสูง สามร้อยแปดสิบ เซนติเมตร กับต้นไม้สูง สาม เมตร สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เรามาดูว่าระหว่างบันไดกับต้นไม้อะไรสูงกว่ากันค่ะ วิธีคิดนะคะ บันไดสูง สามร้อยแปดสิบ เซนติเมตร นั่นก็คือ หนึ่งร้อย เซนติเมตร บวก หนึ่งร้อย เซนติเมตร บวก หนึ่งร้อย เซนติเมตร แล้วก็บวกอีก แปดสิบ เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ สามร้อยแปดสิบ เซนติเมตร อันนี้ก็คือความสูงของบันไดนะคะ ซึ่ง สามร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ก็เท่ากับ สาม เมตร กับ แปดสิบ เซนติเมตร นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูความสูงของต้นไม้บ้างค่ะ ต้นไม้สูง สาม เมตร กับ สิบห้า เซนติเมตร นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ พอนักเรียนดูหน่วยเมตรที่มันยาว สาม เมตรเท่ากันแล้วเนี่ย ต่อไปนักเรียนก็ต้องขยับไปดูที่หน่วยเซนติเมตรใช่ไหมคะ ดูว่าสิ่งไหนสูงหรือเตี้ยกว่ากัน ระหว่าง บันไดสูง สาม เมตร แปดสิบ เซนติเมตร กับต้นไม้สูง สาม เมตร สิบห้า เซนติเมตร แปดสิบ เซนติเมตร สูงกว่า สิบห้า เซนติเมตร ดังนั้นบันไดสูงกว่าต้นไม้แน่นอนค่ะ ต่อไปเราจะมาเปรียบเทียบความสูงในข้อที่สองกันนะคะ เป็นการเปรียบเทียบความสูงระหว่าง เสาธงกับอาคารเรียนนะคะ เสาธงสูงสิบเมตร กับอาคารเรียนสูงแปดเมตรสิบเซนติเมตร โอ้นักเรียนดูแค่ตัวเลขเมตรเฉยๆก็น่าจะพอเดาได้ใช่ไหมคะสิบเมตรกับแปดเมตรโดยไม่ต้องดูหน่วยเซนติเมตรเลยก็ได้จริงไหมคะ มาดูวิธีคิดกันค่ะ วิธีคิด เสาธงสูงสิบเมตร อาคารเรียนสูงแปดเมตรกับสิบเซนติเมตร สิบเมตรสูงกว่าแปดเมตรแน่ๆค่ะ ดังนั้น เราก็จะสรุปได้ว่าเสาธงสูงกว่าอาคารเรียนนะคะเอาละค่ะ วันนี้ที่ผ่านมาเราก็ได้มาเรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบความยาวและความสูงของสิ่งต่างๆสองสิ่งกันไปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่า สิ่งของสองสิ่งนี้มีความยาวหรือความสูง ที่มีหน่วยต่างกันแต่เราก็สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้นะคะโดยเราจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนแล้วค่อยนำมาเปรียบเทียบกันนะคะ โดยอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างเมตรและเซนติเมตรค่ะหลังจากที่เราเรียนบทเรียนนี้แล้วเด็กๆอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันนะคะ
ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยห้านะคะ เติมคำตอบและเติมคำว่าสูงกว่า เตี้ยกว่า หรือสูงเท่ากับนะคะ โดยดูจากรูปภาพที่เขากำหนดให้มีคนชื่อต้น น้ำ ขวัญ ตั้ม ตูน มาดูข้อที่หนึ่ง สอง สาม นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดู ข้อที่หนึ่ง ตั้มสูง จุดจุดจุดเซนติเมตร แล้วก็วัดจากตั้มนะคะ แล้ววัดที่ ที่เขาขีดอยู่ตรงนี้นะคะ เท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตร ใช่ไหมคะ ทีนี้ข้อสองก็ถามว่าต้นจุดจุดจุดตั้ม ต้นกับตั้ม ความสูงเป็นไงคะ ก็คือสูงเท่ากับ ส่วนข้อที่สาม ถ้าให้คนสูงที่สุดยืนท้ายแถวจะได้จุดจุดจุดยืนท้ายแถวใครคะสูงที่สุดก็คือดูรูปรู้เลยก็คือขวัญใช่ไหมคะ แล้วก็ตอบขวัญ ในส่วนข้อที่เหลือให้เรียนทำเองนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างในหน้าต่อไปให้เลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ เติมคำตอบและเติมคำว่ายาวกว่า สั้นกว่า หรือยาวเท่ากับนะคะ จากรูปภาพที่เขากำหนดให้มา มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ริบบิ้นยาว แปดเมตร สี่สิบห้า เซนติเมตร หรือ หน่วยเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้เราก็จะต้องทำให้เป็นหน่วยเซนติเมตรก็คือ แปด เมตรก็ แปดร้อย แปดร้อย บวก สี่สิบห้า ก็เป็น แปดร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร ใช่ไหมคะ ทีนี้เชือกไนล่อนยาว เราก็มาดูเชือกไนล่อนตรงนี้ ยาวเท่าไหร่คะ เก้าร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร ใช่ไหมคะ เราก็จะมาเปรียบเทียบความยาว ดังนั้นริบบิ้น กับเชือกไนล่อนก็คือริบบิ้น สั้นกว่าหรือยาวกว่าคะ แปดร้อย ต้องสั้นกว่านะคะ ข้อนี้ตอบ สั้นกว่า สั้นกว่าเชือกไนล่อน ทีนี้มาดูข้อที่สอง เชือกสีแดงยาว หกร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ทีนี้หน่วยตรงนี้เขาให้มาเป็นเมตรกับเซนติเมตรใช่ไหมคะ หกร้อย เซนติเมตร หรือ หก เมตร กับอีก สี่สิบ เซนติเมตร ส่วน กระดาษสายรุ้งยาว หก เมตร สี่สิบ เซนติเมตร เช่นกัน แล้วก็มาเขียน หก เมตร สี่สิบ เซนติเมตร แสดงว่าเชือกสีแดงกับกระดาษสายรุ้งยาวเท่ากับ นะคะ แล้วก็เขียนยาวเท่ากับ นะคะ ในส่วนข้อที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะคะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหน้าที่ หนึ่งร้อยห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ